ประชาชนนั้นสูญเสียทรัพย์สินครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดทำแบบทดสอบวัคซีนไซเบอร์ขึ้นครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไซเบอร์
ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน ให้รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพทางด้านออนไลน์นะครับ ซึ่งผมถือว่าในการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับได้รับความสนใจจากประชาชน ทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวและเข้าใจ การภัยกลโกงต่างๆนะครับ
ประชาชนที่ร่วมทำแบบทดสอบครับ การสุ่มรางวัลครั้งที่1นะครับหมายเลขที่ได้รับรางวัลนะครับก็คือ83271ครับ83271ครับขอเรียนเชิญท่านแรนดอมในครั้งที่2ครับ ขอเรียนเชิญแรนดอมในครั้งที่3ครับ หมายเลขที่ได้รับรางวัลนะครับ7436
ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ